หลายคนดีใจในการมาของคุณนะ อ่าคุณนำความบันเทิงมาสู่เวทีเรานะ แต่ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนทำอาชีพอะไรนี่สิครับเป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งและดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
สวัสดีครับ บิ๊ก พลัฏฐ์ กิจเมธาภิวัฒน์ครับ อายุ ยี่สิบแปด ครับ ตอนนี้ทำอาชีพ marketing ให้ร้านอาหารครบรสลาดปลาดุกครับ นอกจากเป็น marketing ให้ร้านอาหารแล้วนะครับ ผมยังเป็นนักดนตรีด้วยนะครับ แนวไหนก็เป็นเพลงเก่า แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน เพลงสายแคมป์อะไรประมาณนี้ครับ สาย camping นะแบบฝากดวงใจไปลอยลงไป สำหรับคนที่เข้ามาเป็นแฟนนะฮะ ถ้าชอบฟังเพลงแนวสายแคมป์ แนวสาย folk song อะไรเงี้ยก็จะดีครับ ผมชอบฟังเพลงสไตล์ยุคเก่าอยู่แล้วครับ เพลงก็ยังแบบ ฝังไว้ในดินยังหวังอะไรเงี้ยไม่สมศักดิ์ศรีอะไรเงี้ย การแต่งตัวก็จะประมาณประมาณเนี้ยครับสีแบบคุมโทนสีดำๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวเซอร์แนวแบบดิบๆนิดนึง เวลาเล่นดนตรีมีสาวๆมาเตาะบ้างไหมก็ก็มีบ้างครับผมก็เหมือนแบบให้เพื่อนมาขอไลน์อะไรเงี้ยฮะก็ขอแล้วก็คุยกัน แต่ก็มีแค่คนเดียวนะฮะที่ที่แบบได้เป็นแฟนอะไรเงี้ยร้องเพลงจีบแฟนบ้างไหมก็มีบ้างครับผมคุยโทรศัพท์เลยชอบจับกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วเราชอบเกาอะไรเงี้ยบางทีเขาได้ยินเขาแบบเอ้ยเล่นให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ่ะเราก็เล่นไปร้องเพลงที่เราแต่งให้เขาฟังอะไรเงี้ยฮะเป็นคนติดได้ไหมก็มีติดติดบ้างครับผมอยากไปขับรถเล่นก็ไปเลยอะไรเงี้ยแต่แบบขับรถเล่นของผมก็คือแบบจากรังสิตไปเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ขับมอไซค์ไปคนเดียวเลยตอนนั้นขับบิ๊กไบค์อารมณ์ติดเกิดขึ้นบ่อยไหมก็ก็บ่อยฮะที่อาการเป็นงี้ก็คือตอนนั้นไม่มีแฟนครับถ้ามีแฟนก็ไม่เป็นครับผมปกติจะเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยฮะจากแบบหน้าเข้มๆแบบนี้แบบพอเจอแบบอีกโหมดหนึ่งก็เป็นแบบเหมือนแบบเฮ้ยแบบตัวเองอะไรเงี้ยมันนี่สิคุยแชทก็แบบทำอะไรงับกินข้าวยังงับคิดถึงหนาคนจ่วย
คิดถึงนะคนจ๋วย
อย่างทุกวันนี้ก็ขี่เวสป้าครับผมการเดินทางก็ใช้มอไซค์เป็นหลักครับผมขับเวสป้าไปครับถ้าเป็นแฟนก็แบบไม่กลัวกันเรื่องซ้อนมอไซค์อะไรประมาณนี้ถ้าไปเดทกันเหรอฮะก็เดี๋ยวขับมอไซค์ไปรับครับผมสาวๆคนไหนซ้อนท้ายมอไซค์ได้ก็เปิดไฟไว้ก่อน
ดับไปสิบสี่คนเหลือสิบหกคน
อ้าว
ใครคิดยังไงไม่รู้อะเลิฟกูรูผมมอง วี ที อาร์ นะ ชอบฮะเชฟอย่างนี้ชอบเลยฮะ
เนี่ย ไม่จะเตือนสาวๆที่ดับไฟอ่ะระวังจะเสียใจ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะชอบบอกว่ามีสเปคอย่างนั้นอย่างนี้จะบอกให้ไอ้สเปคสเปคอ่ะไปเจอจริงๆแล้วพูดกันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เขามีทรงแบดบอย แต่แบดบอยอ่ะเร้าใจนะ
นะ เอาแล้ว
แล้วปรากฏว่าเจอมุมโรแมนติกอีก เห็นไหมร้องเพลงไม่ได้สายร็อกไม่ได้สาย hardcore เลย หวานซะ
อ่า
น่าค้นหาจะตายผู้ชายคนนี้
เมื่อกี้พูดถึงแบบว่าความแบบว่างุ้งงิ้ง
ครับผม
พิมพ์ไลน์กับแฟนอะไรนะ
ทำรายงานคนจ่วย จะนอนแล้วเหรอยังไม่หายคิดถึงเลย เหมือนเมื่อเช้ามีข่าวฮะ
อ่า
ฉลามโผล่มาหยา
อ่า
เราก็ตอบไปเลย ไม่ยื้อเหมือนกันไม่ยื้อเหมือนกัน
สมมติว่าคุยกันคุยกับแฟนวิดีโอคอลนี่วิดีโอคอลคุยกันวิดีโอคอล
ทำไงอยู่เตง
เขาเพิ่งอาบน้ำเจ็บนะ
จอดูหน่อยได้ไหมงา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าถ้าอยากให้งุ้งงิ้งไม่ได้ให้มึงเล่นโฟนกันครับ โอ้ย
เขาก็เป็นคนขี้เล่นเหมือนกัน
อืม
มีมุ้งมิ้งนะ
ฮะ
มุ้งมิ้งอ่ะเห็นไหมใครปิดไฟไป
ก็ถือว่าเป็นหนุ่มโสดที่มีความวาไรตี้ในตัวเองวันนี้ผู้ชายคนนี้มีเพลงมาให้เราฟังซึ่งเป็นเพลงที่เขาแต่งเอง
อืม
ขออุปกรณ์มาเลย เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้
ยังไม่หมดเพิ่งมา เออ
วันนี้หนุ่มโสดมีความพิเศษมาฝากเราครับเชฟครับสาวๆครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพลงที่เขาแต่งเองปรบมืออย่างรุนแรง
อ๋อโอเคค่ะ
อยากจะรัก รักเธอต้องทำยังไง บอกฉันได้ไหมต้องทำอย่างไรถึงจะสมหวัง ฉันอยากจะรักรักแค่เธอคนเดียวเท่านั้น บอกหน่อยแจ่มจันทร์ว่าเธอรักฉันฉันจะรักเธอ ถ้าฉันได้รักฉันสัญญาจะรักแจ่มจันทร์ถ้าเธอ รักฉัน จะรักแจ่มจันทร์คนเดียวเลยนะถ้าเธอมีใจ ขอให้ซ้ำไว้เชื่อใจเธอนะ มาเลยอย่าช้า มาสิมามารักกัน
และนี่ก็คือเพลงที่ชื่อว่าแจ่มจันทร์
ใช่
แต่งเองเหรอ
ใช่ครับ
มีความหมายพิเศษยังไงคุณแต่งให้ใครอะครับ
ที่จริงแต่งจากจินตนาการฮะเหมือนเราเกิดวันจันทร์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็มีคำว่าแจ่มจันทร์ขึ้นมาในหัว
ครับ
แล้วเราก็ไป search ใน Google ว่าแจ่มจันทร์มันหมายความว่าอะไรก็แบบว่าเป็นพระจันทร์ที่สว่างไสวอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบก็เลยแบบแทนพระจันทร์ดวงหนึ่งได้ด้วยผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งอะไรฮะหรืออาจจะเป็นหนึ่งในสามสิบท่านนี้ก็ได้นะครับ ครับผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
สำเนียงกีตาร์คุณดีมากเลยนะครับแล้วก็เสียงร้องคุณเพราะมากเอาละเรามาดูซิว่าสาวๆหลังจากที่ได้ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูกยอด
มันเขินนะนะ ถึงเขาจะร้องให้สามสิบคนนะเนาะแต่เหมือนฟังอยู่คนเดียวเมื่อกี้คือเสียงเขาเพราะมากเสียงเสียงกีตาร์เขาก็แบบเพราะมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันขัดกับบุคลิกที่แบบภายนอกที่เราเห็นอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเขาดูกลมดูครบรสดูเป็นคนที่น่าค้นหาแล้วก็น่าคบหาอย่างมากๆคนหนึ่ง
เราคือแจ่มจันเลย
แจ่มจันแบบทับใจ
ว้าวโจทำไมคุณดับไฟอ่ะ
หนูดับช่วงวินาที่เขาบอกว่าเขาจะเดินทางส่วนใหญ่โดยรถมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่ซึ่งหนูอ่ะจะหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันอันตรายทีเนี้ยไลฟ์สไตล์เขากับหนูพอมันขัดกันปุ๊บรู้สึกว่ามันจะอยู่ด้วยกันยากแต่ตรงอื่นอ่ะไม่ติดเลยนะหน้าตารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบได้เลยติดอย่างเดียวคือเรื่องตรงนั้น
ซ้อนแล้วไม่สบายใจเพราะมันดู
มันน่ากลัวสำหรับหนูนะมอเตอร์ไซค์อะถ้าแบบถ้าเป็นเวลาเร่งรีบอะหนูหนูใช้ได้แต่ว่าถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะหลีกเลี่ยงอะค่ะ
อืมโอเคเลเน่ก็เพิ่งดับไฟไป
คือกระดูกก้นหนูมันแหลมอะค่ะหนูนั่งนานไม่ได้
เขามีไงขับไปเชียงใหม่ไงเลเน่ก็กลัวเอ้ยเกิดปีนี้จะไปเที่ยวอะไรอีกเออ
หนูกลัวไฟไหม้อะนั่งนานๆไฟมันจะลุก
มันพออนุโลมไม่ให้นั่งได้ไหมคะ
อ่าเป็นปัญหาเรื่องสังขารจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคอมเมนต์ที่ฟังแล้วเออเห็นใจเลยเห็นใจจริงๆอ้าวชูคิมดับไฟเหรอ
ก็คือว่าเขาว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไงนะแล้วมันใส่หมวกกันน็อกอีกผมหน้าม้าหนูจะแตก มันจะไม่เรียบไร
โจมีปัญหาเรื่องไม่ปลอดภัยเลเน่มีปัญหาเรื่องกระดูกตูด
กบ
อันนี้มีปัญหาเรื่องหน้าม้าจะแตก ไม่อยากรู้ว่ามอเตอร์ไซค์มันทำร้ายผู้หญิงอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
นั่นแหละมันมันจะเปิงไงมันจะแบบคนจะจำหน้าไม่ได้ถ้าเกิดเปิดหน้าผากออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคนะเคที่ก็ดับไฟ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มันทำร้ายอะไรคุณหรือเปล่า
ทีแรกก็ชอบเขามากเลยที่เป็นชาวร็อกอะค่ะเพราะว่าเขาเหมือนมาออกคอนเสิร์ต แต่ว่ามอเตอร์ไซค์หนูเคยแบบนั่งแล้วอะหนูหงายหลัง
อ๋อนั่งแล้วมัน
ปิวไปเลยค่ะ
เวลาเขาบิดแล้วมันเออไปมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหลังอะ
ไม่เกาะนะคะเวลานั่งมอเตอร์ไซค์
ไม่เกาะไม่ช่วยไว้ล่ะคะ
เออ
มันเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ
อันนี้มีปัญหาซ้อนแล้วซ้อนแล้วหงายเงิบอ่ะน้ำฝนคุณมีปัญหาอะไรกับมอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่ไม่มีปัญหาค่ะมอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญหาเลยแต่มีปัญหาเรื่องบอกว่าหนูเป็นคนติดมากอะค่ะนะ
ติดอะไรฮะ
ติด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 
อ่ะทางนี้บ้างจิล่าทำไมคุณดับไฟ
หนูกลัวเวลารถล้มแล้วเป็นแผลเป็นนะคะ
อันนี้กลัวแผลเป็น อันนี้หงายเงิบ อันนี้หน้าม้าแตกทุกคนมีปัญหากับมอเตอร์ไซค์นะเอาจริงไอ้ล้มเนี่ยไม่กลัวกลัวเป็นแผลเป็น
ใช่ค่ะ กลัวเป็นมีรอยตามตัวค่ะ
โอเคอ่ะเมย์ก็ดับจังหวะมอเตอร์ไซค์เหมือนกันอ่ะมอเตอร์ไซค์มันมีปัญหาอะไรกับคุณ
คืออาจจะเป็นห่วงค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเขาชอบขับมอเตอร์ไซค์แล้วทีเนี้ยถ้าออกทริปบ่อยอะไรเงี้ยเราจะเป็นห่วงแล้วก็จะกลายเป็นไปบังคับไม่ให้เขาทำในสิ่งที่ชอบหรือเปล่า
อ๋อโอเคและสาวโสดมาใหม่ของเราพอมแพมดับไฟเหมือนกัน
คือหนูติดตรงที่เขาอะชอบชอบเล่นคอนเสิร์ตตามร้านใช่ไหมคะแล้วหนูเป็นคนขี้หึงมากถ้ามีคนมาขอไลน์ขออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็จะห่วงอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนขี้ห่วงมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบว่าเรื่องมอไซค์อะไรเงี้ยหนูก็เป็นห่วงด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าคุณแม่ก็จะแบบเป็นห่วงซะซะส่วนใหญ่ถ้าไปออกทริปกับเขาหรือเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบกลัวแอบกลัวนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่บนรถอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมาซ้อนมอไซค์อีกก็แบบคุณแม่ก็จะกลัวเราลำบากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองมาดูคนเปิดไฟบ้างดีกว่าทำไม
งับนะ
งับนะ
มึงเป็นประตูหรือไงถึงจะมางับโน่นงับนี่
อยากแบลไงจะได้คุยกับเขาได้หนูไม่ติดเลยเรื่องเขาขับมอไซค์ถ้าเขาจะไปออกทริปถ้าหนูแบบเออกลัวแดดเดี๋ยวหนูขับรถตามไปด้วยอะไร
มอเตอร์ไซค์ไม่ทำร้ายเรา
ไม่ทำร้าย
แต่เราเนี่ยจะทำร้ายมอเตอร์ไซค์
ไม่ทำไม่ทำร้ายโอเคอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้เขาร้องเพลงแจ่มจันทร์หนูอยากเป็นแจ่มจันทร์ของเขาแล้วอีกอย่างเขาเป็นคนติดใช่ปะหนูไม่ติดเพราะหนูก็ติดแฟนเหมือนกันถ้ามีแฟน งับนะ
จริงๆในใจทุกครั้งแวะมาตรงนี้นะอยากเอามือข่วนหน้าอีนี่ทุกสัปดาห์เลยชาแนลเปิดไฟไว้นะ
ลุคเขาดูดีมากนะคือแบบจริงๆหนูก็ไม่ชอบคนคนมีเขานะ
คนไหนไม่ชอบมองหน้าคนไหนที่มีเขาเราไม่ชอบ
ไม่แต่คือข้อดีเขามาก
กูอยากจะบอกว่าคนมีเขาเขาไม่ได้ชอบมึงเหมือนกันนะ
ขอโทษค่ะหนูไม่ได้เหมารวมแต่คือจะบอกว่าคือข้อดีเขามากกว่าข้อเสียเอาจริงๆคือหนูชอบคนเล่นดนตรีด้วยขับมอไซค์ก็ไม่ติดหนูก็นั่งได้แต่ก็นั่นแหละเรามาสู้กันไหมล่ะ ยังไง
มามาปอนฉีกให้มันตบกันตอนนี้
หนูรับจบเองคนเนี้ย
เอาล่ะหนุ่มโสดตอนนี้เรามีสาวโสดอยู่กับคุณสิบหกคนและที่สำคัญก็คือว่าสาวๆทั้งสิบหกคนอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับไปกัน